สวัสดีครับพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้นกมา สุสาน ศพไร้ญาตินะครับผม คือ ตรงนี้คือแบบหลอนมากๆเลยนะครับผมวันนั้นที่มาก็มาตั้งกล้องนะครับ ที่มาตั้งกล้องเหมือนเห็นขวด มันลอยลงไปเองนะครับผม วันนี้ก็เลยว่าจะเข้ามาพิสูจน์ใหม่นะครับผมว่า จะพบความหลอนหรือเจออะไรบ้าง อันนี้เห็นก็เห็นไม่เห็นก็ไม่เห็นนะครับผม พูดถูกหรือเปล่าวะ โอเคครับรอชมได้เลยครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆเลยนะครับผม นี่อันนี้คือที่ห่อเขาเลยครับพวกน้ำ เลือดน้ำหนองนะครับ เสียงอะไรวะ เสียงมันเขาทุบหรือเขาไม่พอใจหรือเปล่าครับเสียงมันทุบอะไรสักอย่างเลยตรงนี้นะ ใกล้ๆนกเลย คือใกล้นกเลยอะ ไม่มีอะไรเลย โอ้โหหลอนจัดๆเลย เดี๋ยวนกขอถอยก่อนแป๊บนึงนะ นกขอถอยแป๊บนึง นกขอถอยก่อน นี่ก็เป็นอีกที่นะครับผม คือนี่ยังมียังมีหลุมอยู่เลยนะครับผม นี่ โอเคครับเดี๋ยว ก็ขอตั้งสติแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวว่าจะเอายังไงต่อนะครับผมเฮ้ย โอ้โห เพราะว่านกมาคนเดียวคือแบบ ขอโทษครับ ตกกลัวจนผายลมเลย แป๊บหนึ่งนะครับหนูขอตั้งสติก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคครับตั้งสติได้สักพักนะครับผมโอ้โห ว่าจะออกแล้วเมื่อกี้ครับนี่แต่ว่ามาดูก่อนครับต้องมาดูต่อตรงนี้คือเคยทำพิธีไว้นะครับวันนั้นนะครับผม มาทำไว้แล้ว นี่ พวกน้ำพวกอะไรยังยังอยู่เลยนะครับผมพี่เพื่อนๆทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้บ้าแล้วนี่ลืมไฟฉายมา เสียงมันคนวิ่ง อยู่ตรงนี้เลยครับผม เฮ้ย หลอนจัดๆเลย เมื่อกี้ ยังดูนี่อยู่นะครับพี่เพื่อนทุกคน มันยังมีน้ำยังมี นั่นอยู่นะครับตรงที่เคยทำพิธีไว้วันนั้นนะครับผม โอ้โหโคตรหลอนแล้ว พวกผ้าพวกอะไรเขาก็ยังอยู่นะครับ นี่เต็มเลย ว้าย หลอนจัดๆอ่ะ บอกเลย เมื่อกี้เหมือนพี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ยินเหมือนนกเหมือนเหมือนผมไหม ผมเหมือนได้ยินเหมือนคนวิ่งอะ หรือว่านกหูแว่วอะหรือว่าหูฝาด อาจจะหูฝาดก็ได้ครับ อาจจะจินตนาการเองไปเองก็ได้ ว่าเหมือนคนวิ่งไปตรงนี้แหละ โอ้โห ขอพยาตเอ้ยขออนุญาตครับผม ขนลุก ขนลุก หลุมยังอยู่นะจ๊ะ แต่ตรงนี้คือเราคือเราไม่ไม่ไป กำกายของเขานะไม่ไม่ไปเหยียบนะครับผม อึ๊บ เดี๋ยว ขอไต่แป๊บ เฮ้ยอย่าตกนะเว้ย ยังร้อนอยู่ ขออนุญาตขออนุญาต โอ้โหแบบตรงนี้คือเอาของไปแล้วนะครับผมแต่แบบป่าน้ำป่าอะไรแบบเต็มเลยแบบไม่มีทางที่คนจะวิ่งได้นะครับ เฮ้ย เสียงตรงไหนวะ เสียงเหมือน วิ่ง เอาแล้ว อันนี้นกว่าหูไม่ฝาดแล้วแหละ นึกว่าหูไม่ฝาดแล้วแหละ เสียงดังขนาดนี้นะฟังโคตรชัดเลยไอ้บ้าเฮ้ย อุ้ย อย่าทะลุลงนะเว้ย โอ้โห อุ้ยน้ำเกาะ มึงหลุมศพหรือเปล่าทำไมนูนแบบนั้นนะ โอ้โห เราจะสามารถลงไปได้ไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย คนหรือเปล่าวะ ใครไปแกล้งหรือเปล่า มีเสียงอยู่ตลอดเลยพี่ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่มีใคร เสียงมันยังอยู่ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพื่อนทุกคน โอเค นึกว่า พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผม คือ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนวะ เอาละครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกคน นึกว่านกยังแบบตอนแรกคิดว่าจะกลับแล้วนะครับผมว่าจะปิดกล้องแล้วแต่ทีนี้ นกจะขอแบบมานั่งในหลุมก่อน นั่งในหลุมเลยนะครับคือ ข้างๆนี้ก็เป็นหลุม ยังมี ร่างที่ไร้วิญญาณอยู่ข้างๆนกนะครับผม นกก็เลยแบบว่า จะว่า ขอ อัญเชิญดวงวิญญาณที่สถิตสิ่งสถิตอยู่ที่นี่ครับสิ่ง ดวงวิญญาณ ผีตายหาตายโหงนะครับออกมาสำแดงฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ให้ กับผมเห็น ว่า โลกหลังความตายหรือวิญญาณ ท่านท่านมีแบบอยู่จริงนะครับผมขอแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ ให้ข้าพเจ้าเห็นด้วยเถิด และให้ทางบ้าน ท่านผู้ชมได้เห็นหุ้ย โอ้ คือหลุมหลุมยงข้างนี่คือ คือยังมีร่างอยู่นะครับ กลิ่นก็ใช้ได้อยู่นะครับผม โอ้โห โอ้โหขนลุกเลยอะ มีใครหรือเปล่า พูดยังไม่ขาดคำเลยนะครับพี่ๆเพื่อนทุกคน เพราะว่าหลุมข้างๆนี้เขาก็ ตายโหงเหมือนกันนะครับผม โคตรแรงอะบอกเลย คือน้ำลายแบบเป็น คือน้ำลายตอนนี้คือเป็นผงเลยนะครับผม คือน้ำลายไม่ลงเนี่ย คือมันเงียบกริบเลย โอเค นกว่า เขาน่าจะไม่พอใจแล้วแหละนกว่า โอเค นกไม่ไหวแล้วครับพี่เพื่อนทุกคน เจอขนาดนี้ก็ ใจแข็งแค่ไหนก็ ไม่ขออยู่ต่อนะครับคือถ้าถ้าถ้าลองมาจับ มาจับหัวใจนกได้คือแบบตอนนี้คือเต้นรัวมากเลยนะครับผมคือเต้นรัวมาก โอ้โหนี่ตุบตุบตุบเลยโอเค ผมขอออกก่อนดีกว่านะครับผม ไม่ไหวแล้ว นี่คือที่ตรงนกนอนคือนกนอนคือนกนอนติดตรงนี้เลยนะครับพี่เพื่อนทุกคน คือติดตรงนี้เลยอะ เสียงแบบโคตรดังโอเคครับพี่เพื่อนทุกคน กับผมขอตัวลาไปก่อนครับผม